แต่บุญสัมพันธ์ไม่จะขาดกันไปก็ต่อเมือ่อพอมันทิ้งตัวลงนอนปั๊บเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกคันไอความความเสนหากันพูดจากันการอะไรอาวรกันไม่จะขาดช่วงแต่ถ้าว่าคนไหนคนหนึ่งเนี่ยไปแบบคือไปแบบไม่ตื่นนั่นคือการสิ้นสุดแต่มันเป็นการสิ้นสุดแบบไม่ได้สังลา มันเป็นการสิ้นสุดที่ว่าคนเนี่ยจะตั้งข้อสงสัยที่เราก็มองไปเห็นว่าการเกิดตามหาคนที่อันเป็นที่รักนี้เนี่ยเพราะขาดคำเดียวคือหนึ่งขาดการสั่งลาทุกคนที่วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนี้เนี่ยที่ตามหากันอยู่ทุกมีทุกวันเนี่ยเพราะต้องการคำบอกลาคำสั่งลาในวันที่พลาดจากกัน แต่ทุกคนที่เกิดมานั้นเนี่ยไม่มีใครสั่งลาไม่มีใครบอกลาและไม่มีใครให้ใครใครเห็นใจเนี่ยในวาระสุดท้ายทุกคนจะไปเห็นก็คือช่วงขณะที่มีลมช่วงช่วงขณะที่พูดได้แต่ขณะที่ใจมันดับจิตมันดับมันไม่มีใครเห็นตัวนั้นว่าจิตข้างในเนี่ยมันพูดอะไรอยู่ ไอเราไปเห็นมตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยที่นี้ผมเห็นผมก็บ้าเด้ผมก็เห็นว่าเขายัดเยียดสิ่งนี้ให้ผมเนี่ยผมบ้าผมทุกข์ผมก็พยายามจะหน,นีหนีเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยทีนี้อย่างคนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่เราไปเห็นอยู่สิ่งหนึ่งเราเรานั่งร้องไห้เนี่ยผมเห็นว่าชีวิตของคนเราเนี่ยเปรียยเสม่งก็ก้อมกลัว สิ้นอยู่บนถนนคือมันก็ว่าบางอย่างเขาวอาก้อนขวดเนี่ยเวลามันมีค่าไม่จะอยู่บนถนนแต่เวลามันสิ้นความเสน่หาไปเรารถมาเหยียบมันกระเด็นเนี่ยก้อนรวดมันจะกระลุดออกออกออก,ออกอยู่นอกข้างทางเปรียบสมันกับคนที่ไร้ค่าเปรียบสมันกับคนไม่มีราคาและเปรียบสมันกับคนที่ว่าไร้วาสนาในเส้นทางเดินของทางโลกใบน,นี้ คือมันมองไปเห็นอันนั้นพราะมันมองไปเห็นอย่างนั้นขึ้นมาเสรัทีนี้ชีวิตของผมเนี่ยมันจะอยู่ได้ที่สุดก็คืออยู่ได้ก็คนที่หนึ่งโง่ที่สุดเพราะว่าคือหนึ่งเขาไม่คือเขาไม่มีคําพูดเขาไม่รู้จะแต่งเติมใดๆไ,ไอเราพูดคุยกับเขาได้ก็คือคุยกับคนบ้าบ้าบงๆงเนี่ยเราไปอยู่กับเขาได้ แต่ถ้าอยู่ก็คนดีๆ,ๆๆอย่างนี้เราอยู่ไม่ได้เพราะอะไรหรอเพราะว่าคือพอแต่เราเห็นหน้าก็าปั๊บแล้วจะเดินลบมันเป็นภาพของความจริงเนี่ยบอกว่าอันนี้ที่มันที่มันที่มันอยู่อย่างเงี้ยมันเสิดออยู่มันมีอยู่สองอย่างหนึ่ง กรรมทให้มันอยู่ครับสักความเสน่หาเนี่ยมักทาให้มันดําเนินไปแต่ว่าถ้าทิ้งสองอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเลยไอ้ที่ว่ารักกันจริงเสน่หากันจริงมันเป็นแค่นิยายน้ําเน่าซึ่งมันไม่ได้มีอะไรเลยอะแต่ไอ้ที่ที่มันรักกันพอใจกันพูดจาชอเลาะกันเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าหนึ่งกรรมมันมี สองความเสน่หาแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันแปลกความเสน่หานี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่ามันก็มีอายุเพียงแค่ไม่กี่ปีแต่บางทีมันก็เกิดน,นิดหน่อยแต่เขาบอกไว้ว่าแต่มันคงในความเสน่หาในความผูกพันเนี่ยไม่มีเราไปเห็นว่า <c oughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นเนี่ย แล้วก็ไปมองว่าไอ้หาเอ้ยมึงว่ามึงรักเมียมึงจะเป็นจะตายเพ้อแป๊บใยวอหามึงทิ้งเมียมึงก่อนไปเลยมึงไม่มีคำมั่นสัญญามึงไม่มีความมั่นคงไม้อย่างที่มึงพูดน่ะคือมันไปเห็นเราลงละครตัวนี้แบบมัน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 ชัดน่ะมันก็เลยทำให้เรานี่เดิมนไปทุกคนทุกแห่งไปกับบ้าไปบ้า มันเกิดความคั่งคั่งเลยคั่งในอารมณ์พอมันคั่งขึ้นมาไม่รู้ทิมีทท่าไหนเนี่ยทีนี้วันหนึ่งพระอราหันตมหาเนริยท่านก็เดินกับไครพยายากับไคบาทมาท่านก็เดินเดินมาท่านก็เลยนั่งมองทานนี้มองได้ท่านก็เลยพูดว่า คือทั้งโลกเนี่ยเธอไม่มีวาสนาที่จะครองนั่นแหละเธอจะปั้นหน้าเป็นตัวยังไงมาเนี่ยความสุขไม่มันเดิมแล้วเพราะว่ามันสิ้นความสเสน่หาทางโลกแหละโลกไม่มีมายาที่จะให้เธอนั้นเนี่ยคือสมบูรณ์ใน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 ,ในก <c oughs> ในการแต่งเติมแล้วแหละเราอยากจะมาบอกว่าถ้าคือถ้าจะมีที่จะมีความสุข และโดยที่ว่าไม่เจ็บปวดไม่ทรมานแล้วก็สามารถอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขมีแต่นี่อันเดียยวท่านละที่จะประคองใจของเธอน่้นอยู่ได้ท่านก็เชี่ยให้บาทบาทก็ครบนี่นะวาให้เราให้เราไปเห็นบาทเราผมผมจะยังไม่พร้อมนะไม่มีทางเลือกเธอไม่มีทางเลือกเราอยากจะมอบสิ่งนี้ให้เธอเพราะผู้ยูคแค่นั้นขึ้นมาทั้งก็าหาย มันก็เลยจับนิตาตจิจใจว่ามันไม่มีทางเลือกเราจะไปสมมุติให้มันเป็นมายาเหมือนเก่าจิตมันเสพไม่ได้จิตมันเสพอารมณ์ของของของความสุขไม่ได้บางทีมันหินไปหินมามันก็อยากจะย้อนเข้าทิ้งชามทิ้งเลยอะ่ะคือเมื่อก่อนนี่เขาไปใส่ผงชโรดให้เรานี่ไม่เนี่ยแต่ก่อนนี่คือเราเรากินไปเปี๊ยวก็อร่อยแต่พอแต่มาตอนนี้มันกินไม่อร่อย มันมดความเสน่หามันอยากไปจะเดินออกเดินออกแต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งมันมีความที่มันมีความเข้าใจที่สุดคือมันมันสั่งลาเช่นอย่างสมมติว่าอย่างเวลาไปไหนอย่างนี่เราก็จะไปยกมือไหว้ยกมือไหว้คนนั้นคนนี้พูดจาดีกับเขาบอกว่าาวันใดเนี่ยเราไม่ได้เจอหน้ากันหรือเราแยกทางกัน ให้เข้าใจนะว่าเราไปเพียงแค่คือเพียงเพียง,เพ,ยงเพียงแค่ฐานนะถ้าข่านี้เนี่ยเคยสร้างกรรมสร้างเวรแล้วเอาไว้เคยพูดจาให้เองนั้นเนี่ยทุกยากลาบากลำบนข้าขอโทษด,ด้วยข้าสงสารเองมันเกิดความสงสารไอ้มนุษย์เรานั่งทั้งหมดเลยสงสารงัวสงสารควายสงสารหมา สงสารหลายสิ่งหล,ลายอย่างไอ้ที่ว่ามันเป็นมันเป็นวิญญาณน่ะลงกิดสงสารมัคือว่ามันเกิดสงสรารขึ้นมามันได้แต่ขอขมาเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยข้าเคยตีเองข้าเคยข้าเคยจะฆ่าเองเนี่ยข้าก็โทษเลยนะเพราะว่าจริงๆน่ะข้าไม่เคยคิดหรอกว่าข้าจะทําจริงๆแต่ข้าขู่เองต่างหากแต่วความขู่นั้นเนี่ย ข้าจะสมมัดบาดของเพชจะคาดแต่ว่าใจเรื่องนึกของข้าไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเองอย่าไปเสียใจนะเองอย่าไปอาฆาตนะเองอย่าไปปลกใจเจ็บนะว่าข้านั้นจะจองเวรจองกรรมเองไปทุกคนทุกแห่งใจยุ่งกิ่นข้าไม่มีคือมันเห็นว,ว่าประเห็นควายประเห็นอะไรก็ดีนนะ่ะมันมันคือจิตมันมันมัน คือมันมันมันอยากจะอาิัตับเกานี่ยแต่ไม่ต้องการให้ใครหายภัยเรานะทุกคนไม่จะเป็นดอกภัยแลแต่เราต้องการอต้องการเคเข้ามาเราจะไม่ทิ้งความเจ็บปวดแต่ว่าให้ดวงจิตทุกคนเราจะไม่ยอมไม่ยอมทิ้งพอแต่มาเราไม่เห็นสวนนี่แบบนานๆเข้าขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันเลยทำให้ทางนี้เนี่ยอยู่ในอยู่ในทางโลกเ่ยนะ เราก็เลยตัดสินใจออกหวดพอาะแต่เราตาัดสินใจออกหวดแค่นั้นแหละพกเทวดาก็เลยมาหาเรามาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนที่ปกครองฐารออกบัเพนเองทีนี้พอแต่เราสวดปีเราก็ไปอยู่สำนักตรงนั้นสำนักตรงเนี้ยทีนี้มันไปสู้กับมาฐานเขาไม่ไหวเขานั่งทั้งคืนเขานั่งทั้งคืนเลย ถ้าไปสนักแในชีนตก็นั่งทั้งคืนแลวอุ้ยผมสู้ไม่ไหวหรอกไปๆมาๆเราก็ไปหลงนอนรับพอไปหลงนอนรับขึ้นมาเราก็เราไปเกิดความเมื่อยไหนพ่อปฏิบัติพูดวน,นักเกิดไม่เอาไม่เอาเขาก็เลยบอกว่าที่นี่เขาก็สอนเราอยู่สองอย่าง <c oughs> คือสมาธิเนี่ยนะมันมีอยู่สองประเท สมาธิปฏิบัติกับสมาธิธรรมชาติถ้าสมาธิปฏิบัติเนี่ยมันเกิดจากการบำเพ็ญแต่สมาธิเกิดการเกิดธรรมชาติมันเกิดจากบุญที่มันสะสมบม่มีสายมากแล้วเนี่ยเคยเห็นไหมเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยเขาไม่ทุกข์กับสารบำเพ็ญมากใจของเขาเนี่ยเขารักษาด้วยด้วย,ด,วยด้วยคุณธรรมของเขามันจะมีความสงบเรียนธรรมชาติของเขาได้รับเนี่ย ทีนี้เราจะต้องเข้าใจนะว่านิสัยการบําเพ็ญอย่างนี้นะี่ยจะไปเคร่งเครียดไม่ได้จะไปปรามาว่าเขานั้นบําเพ็ญม่ดีไม่ได้เพราะจิตเนี่มันบ่มมาในลักษณะอย่างนั้นทีนี้เขาก็เลยว่าทั้งเนี้ยมันเป็นสมาธิธรรมชาติไปอยู่ก็สํานักเขาไม่ได้ดอกเขาก็เลยชวนทั้งนี้มาอยู่มาอยู่ข้างนอกเราก็ไปอยู่ตรงนี้ทีไปอยู่ตรงนี้ทีพอไปอยู่ขึ้นมาปับ๊บ มันก็พอไปอยู่ไปอยู่มาบวชได้สิบห้าวันไอเราัวผีเด้อันนี้เราัวผีเราไปห,หาผีนี่มันมาเสืแล้วเสืนมันจะทำยังไงน่ทีนี้พอตะลาบวชได้สิบห้าวันเราก็ตะไครก็ตะไคร์บาทจะเดินทางไปฮะไปไปนอนไปนอนอีกวัดหนึ่งก็ปรากดขึ้นมาว่า ก็ปากดขึ้นมาในขณนะที่เรานอนเนี่ยเราขาดสติคลือตัวเราเองเนี่ยไม่ไม่รอบคอบเนะี่ยเราไม่รอบคอบเราเห็นแต่ว่าสลา,าใหญ่ๆเราก็มุดหัวนอนเลยกับจงังจังกรัคือหน้าพระประธานนะทีนี้พอแตตกบจังดึกประมาณขึ้นคืนเนะน,นี่ยมันมีไอ้มันมีคนคุยกันอยู่ข้างๆพระประธานเนะี่ย คุยกันแล้วมันก็เดินเยียบไอ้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 ประดันไอ้เขาเรียกว่าขึ้นไม้นะ่ะเยียดอาดเียดอาดเอียดอาดอามันก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยลุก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 ลกไปพวกเราตื่นเถอะพรุ่งนี้เป็นวันพระเราจะต้องต่อ,อไปบ้านไปบอกให้ลูกหลานเนี่ยเตรียมตัวทํากับข้าวมาใส่บาทเพราะว่าเราเนี่ยจะได้รับสมุนสนสุศนด้วยไปไปไป ทีนี้ไอ้สามสิบคนนี่น่มันก็ะเดินออกจากฐานพระพุทธรูไปเนี่ยไปไปกัไปบ้านมันคือทั้งนี้มองเห็นวิญญาณตั้งแต่ตั้งแต่คือตั้งนานมาแล้วแหละสามารถมองเห็นวิญญาณแล้วกว็เห็นวิญญาณคุยกันได้ตลอดวิญญาณมันจะไปตาไปไหนไปบ้านตรงไหนทั้งนี้ทั้งนี้จะมองเห็นมดอย่างนี้เนี่ยคือทั้งนี้จะมองเห็นมดเลยว่าบ้านว่าบ้านมันอยู่ตรงไหนถนนเส้นไหนที่มันมองเห็นมดนะ ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่าไอ้ยานรับรู้ของเราเนี่ยมันดัดมาเป็นยานมันจัดมาเป็นยานติ่มองมองตามไอ้วิญญาณน,นั้นไปแต่ช่วงนั้นเราไม่รู้เราก็ไอ้พวกไอ้ว่ากระดูกมันอยู่ใต้ฐานช้าเราก็เลยไม่กลัวเรากลัวแคดแต่ว่ามันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งทีนี้ไปไปมามามันก็ะเลเดินไปดึงสี่แยกมันก็ะเลบอกว่าไปเฮ้ย้านกูอยู่ทางนี้น่ะ บ้านใครบ้านมันนะแต่พอถึงตีสามขึ้นมาเนี่ยประมานัดรวมกันอยู่ตรงนี้เดอ้อจะได้ไปวัดพร้อมกันเออเออเออทีเนี้ยไอ้วิญญาณตัวนี้มันก็นเดินไปมันก็นเดินไปบ้านมันพอเดินไปบ้านมันมันมีผีบ้านเนี่ยมันบอกว่าสาสามาทำไมสามีธุระอะไรโอ้ผมเนี่ย เมื่อก่อนนี้ก็เคยอาศัยบ้านนี้อยู่ตอนนี้มันเป็นบ้านของลูกหลานแล้วแหละพอดีอยากจะมาบอกลูกหลานว่าคือพรุ่นี้ตอนเช้าเนี่ยมันเป็นวันพระใหญ่อยากจะมาให้ลูกหลานนี่เนี่ยคือทำข้าวไปใ,ใสบ่บาตรพระหน่อยเพราะว่าพอผมเนี่ยจะคอยได้รับได้รับบุญกุศลในช่วงนั้นเอาอย่างั้นเราอนุญาตใครใครตาเนี่ยนะ คือไปบอกเขาเลยที่นี้ไอ้ลูกไอ้ลูกลูกลูกเขานี่งเขาก็นอนรับอยู่เนยะที่นี่นอนรับอยู่ปั๊บเขานอนอยู่ในมุ้งอะ่ะตาคนนี้เขาก็เดินไปเขาก็ไปเชงเงอใกล้ไอ้มุ้งอะ่ะบอกไว้นางชาวนี้นะอย่าลืมนะทอดไข่ปลาทูปลากระกป๋องทำกับข้าวให้มากๆเอาไปเอาไปเอา,เอาไปกันทันพระด้วยเพราะว่าเวลาพระท่านบังสกุลเป็นมาท่านตัวยาถานเนี่ย าเนจะได้รับบุญกุศลในช่วงนั้นคือในรอบ15วันเนี่ยจะมีการจำคือพวกวิญญาณเนี่ยเขาจะมาขอส่วนบุนแต่ว่าถ้าไม่ใช่15วันปั๊บนี่นมันก็จะอยู่ตามมีตามเกิดให้นางเนี่ยคือทำกับข้าวไปด้วยแต่ละคนแต่ละคนนี่มันก็มันก็ไปทำไปบอกบุญอย่างนี้แหละปรากฏขึ้นมาว่า พอตะครบปีสามขึ้นมาปั๊บมันก็เลยมารวมกันมันก็เดินเดินเดินขึ้นมามาขึ้นมาทีนี้พอแต่มันเดินขานหน้าเราอะไอ้ผีไอ้ผีอะมันบอกว่าเนี่ยพระองค์เนี่ยเขามียานนะเขาสามารถร่วมรู้วิธีการเดินกันพูดกันคุยเขาได้หมดเนี่ยเวลาเราพูดอะไรไปเนี่ยเขาได้ยินเนี่ยพระองค์เขามียานเขามียาเทิพ ทีนี้ไ,ไปไ่มามาไอเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะกลัวผีหรอกเพราะเราไม่นึกว่ามันเป็นผีเพราจากนั้นมันก็เข่ายิบยิบมันเข้าไปค่ะตาเออมันเข้าไปพอจะโต๊ะขึ้นตอนเช้าขึ้นมาพระก็เลยเขาก็เลยบอกว่าพระไม่ต้องไปบิณนบาร,ร์ดอกเด้อวันนี้จะมีญาติโยมเขานำอาหารมาถวายเราก็ไม่บิ้นี่ยเราก็ไปล่างหน้าล่างตา ปรากฏขึ้นมาว่ามันมีผ้าข,าขาวเนี่ยมันมันเป็ติดแท่นเขาเรียกว่าตางผ้าพุดเนี่ยเขาไหวมันเขาจะผ้าขาวพุดมาไหวแต่ที่เราก็ไปเปิดเลยผ้าขาวดีมันมีแต่กระดเนี่ยมันมีแต่กดุแ่กระดูกเนี่ยสามชิ้นกว่าตัวเนี่ยวางไว้เป็นแถวเลย ป้าเมื่อคืนนี่กูนอนกับผีเหนมั้ยโอ้โหทำไมกูมันสวยขนาดนี้วะทำไมทำไมกูไม่รอบคอบกว่านหน่อยหนึ่งมันเป็นที่หาซาตานะเกาสิงกูมันเกิดความมันกลัวสุดขีดเลยน่ะพอแต่กินข้าวพอแต่ฉันกินข้าวเสร็จปั๊บป้าผมไม่อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะกฟฟลับป้าผมท่านอะ้รไม่เอาหัวมาแล้วอา้าวไหนบอกว่าจะอยู่กโยป้าจากสิบกว่าวันเลยผมไม่เอาแล้วผีมันมาทั้งคืนเลย ผีม e? ันอยู่ตรงไหนตัวนี้นะมันอยู่ใต้ฐานพระนีงไงโอ้มันก็มันติงจระดูมันจะมีผีกันไหนแหละมาคืนนี่มันออกทั้งคืนเลยนะผมนอนไม่ได้เลยเพราะแต่เราไปเลิกดูโอ้โหมันมีแต่กระดูผมออกมาจากกระดูแล้วก็เลยถามว่าแล้วทําไมเขาไม่เอาไปไหว้ที่อื่นเขาบอกว่าญาติลองเขาเนี่ยรอรอเอามาใส่ทาา ถ้าเขายังไม่มีทาตุยังไม่มีเงินเนี่ยเขาจะเก็บเอาไว้ใส่ฐานร่ไว่ายังมี่อนเพิากว่าตะวัโอ้ไม่เอาหวัไาหวไแล้วเวลกรับบ้านข่าดีกว่าวะอยู่ี่ผีแนมลออเลยงานนมันมันมันเจอแต่ทวะอย่างนี้ไอ้ผีอ่ะทีนี้ไป,ไป,ไปมา,มา,มาพอวันหนึ่งึ้นมาไอหาย,ายมัมาพูดมันมาดิม,ม,ามันมา มันเดินไเรากำลังนั่งอยู่อย่างนี้แหละยมอมาพูดมันเดินมานะมันเชืไอมันถือไม้ตะบองดามันมาสองคนมันเดินคุยตามถนนมานะพอมันเดินคุยตามถนนมาพอมันเดินคุยตามถนนมาปั๊บมันเห็นเราปั๊บมันยืนนะมันยุดยืนนะมันยืนมันคุยกันนะพระองค์กอเดินเรางไป ดูเองฝั้งของพ่อเขาเห็นเราตรงนี้เลยไอ้ยมทูตที่มันเดินข้างถนนเนี่ยเราก็สามารถเห็นมาได้แต่เห็นกลางวันไอ้นี่มันเดินงมงๆๆงไปเวลามันเข่าบ้านใครบ้านคานั่นป่วยนะเพอป่วยเสร็จปั๊บไม่เกินสามเดือนนีนก็ตายใช่มันไปคือไปวันแรกมันไปดูก่อน เพื่อใหเออ้เพื่อให้สังขารกับจิตนยะสังลากันไม่ให้จิตเนะี่ยมันมันห่วงสังขารพอมาสิบห้าวันนี่มันก็บอกว่ามันก็เลยบอกว่าวันที่สองเขาว่าปมาครั้งที่สองนี้มันมาดูว่าคือเจตคูดมันจะดับไปกี่ตัวพอมาวันที่สามปั๊บมันมาบาสนสกุลเลย วิญญาณเขาจะไปนั่งอยู่นั่งนั่งอยู่ทางล่างใตเขาเรียกว่าด้ั้นสลายนเขาเรียกว,ว่ากับลานลาน่ลานทมเขาเรียกว่าลานลานลานสาลานเพราะตพระจายถา่ายยังมีเ็ตปั๊บอาหารของเขาทินลูกที่ทรงไปให้นะ่ะมันจะวิ่งไปเลยมันจะวิ่งไปพอวิ่งไปมันจะเข้าเป็นะละหองแล้วมันจะทําให้ผิวพันธ์วิญญาณทางายเนะี่ยเกิดการผ่องใส อันนี้คือลักษณะเขาจะได้บุญเขาได้บุญเจ้าปเขาจะอิ่มแล้วเขาก็อ,อนุทนาก็ให้ลูกอายุมั่นขันยืนทามาค้าขายจเจริญรุ่เรงเรืองแล้วก็ให้ลูกหลานรักใคร่เป็นดูกระตันยูรูปคุณด้วยพลานิสงที่กะตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ล่วงลับไปแล้วขอให้ลูกนั้นเนี่ยจงจงฟูงจงผูกฟูมฟัด เหมือนต้นลูกป้งฟับพ่อแม่เธอคือปู่ย่าตายายประให้พรนี่คือลักษณะของวิญญาณที่เขาที่เขาตอบแทนอะไรแล้วถ้าเราถวายเป็นพระายหรือสังฆทานก็จะเป็นละอองมันก็เป็นคือการมันก็เป็นคือการแต่ที่นี่บุญนี่มันจะมีอยู่สองประเภทถ้าเราไม่บังถ้าถ้าเราถวายอย่างนี้ปัันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นทาน กะมีเฉพาะแต่ตัวเราแต่ถ้าเรายาติามอะไรปั๊บพวกเรานี้จะแปงสัาผไปไปให้กับภพภูมิญาติที่น้องอะไรต่างๆได้แต่ทําไม่ออยากถามมันไม่ได้เช่ไเวลาไปถวายก็ต้องให้พระท่านญาตานให้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าคะ่ะมันมันก็คือจริงๆมันก็ได้ไม่ได้แต่บางทีพระก็เนื่อยที่เดีอ๋อใช่แล้วค่ะแต่ที่นี้กับป้ากขึ้นมาว่า แต่ถ้าถวายอย่างนี้อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าบุญมันจะสําเร็จคือกันแต่ว่าลงแต่ว่าบางทีลงลงพ่อไม่เคยเห็นแต่มันเคยเห็นอยู่อย่างหนึ่งอันนี้ได้ยินพระเขาเล่าดที่นี่เขาเล่าเนี่ยเขาบอกว่าแม่เขานักป่วย นี่เขามาเขามาช่วยตรนี้ทำกำแพงอยู่ๆเขาไปเลยก็ไปเยี่ยมแม่เขาแต่อยู่ๆแม่เขานี่นิบายไปเนี่ยเจ้าของตัวเขาอยู่ตรงนี้แม่เขาพูดขึ้นมาว่าพวกคุณเนี่ยมีลูกครัวมีอยู่หลายคนแต่ว่าพวกขึ่ัก็คนไม่ได้เลยไปขึ่งไดคนนี้คนเดียวเขาบอกว่าเขารับตาไปนี่เขายิบไปปั๊บม่ทิดวองเขารอไปู่บนสวัสค์ เขาบอกว่าบนสวรรค์นเนี่ยมีทิพยาวิมานมากเขาก็เลยชักชวนบอกว่ายายเนี่ยทิพยาวิมานเหล่านี้ลูกชายของยายเนี่ยคนนี้คนนี้เป็นคนสร้างให้นะอ้าวลูกชายฉันไปสร้างที่ไหนเนี่ยลูกชายฉันเนี่ยไปสร้างลูกชายของยายเนี่ยไปสร้างที่วัดภูมั่นฟ้าตอนนี้เขากำลังจะสร้างปราสาทใหญ่นี่คือมันเป็นบารมีบุตร ซึ่งมันก่อครับมันก่อให้แม่มันเกิดเป้่าโดยเฉพาะอทีนี้ไปไปมามา,มาอยู่ๆแกก็ขึ้นมาแกก็เลยมาเล่าให้ฟังพระองค์เนี่ยซึ่งตอนนั้นยังไม่บวชก็เ,เลยไปอยู่ใกล้ๆแม่บอกว่าลูกเอ้ยให้ลูกเนี่ยเนี่ยไปอยู่ที่นั่นเลยไปรับใช้หลวงพ่อเดช <c oughs> เพราะว่าแม่เนี่ยเห็นแล้วแม่ไม่กัวงแล้วแหละมึงเจ้าแล้วทีนี้ยู่ๆแกก็เง,งีบไปอีกเงียบไปเงีบมาอยู่อย่างนี้นานพอสมควร แกก็เลยบอกว่าเฮ้ยพวกมึงนะไม่ต้องแต่ทับบุญให้กูหรอ,อกเ้อตอนนี้นี่ะบุญกูเต็มแล้วบารามีแล้วไอ้ลูกคนนี้มันทําให้ทําให้มันทําอย่างนี้เพราะว่าเทวดาอยู่ที่นั่นเขาการ,รันตีี๋ยวจากนี้ใส่เนี่ยแล้วเมียจ,จะลาพวกมึงนะเพราะจะพูดคำมาลาแกงยิบเลยยิบยิบไปเลยในเขานี่เป็นการสั่งลาที่เนีย่ยพระองค์นี้ก็เลยมาบอกว่าหลวงพ่อผมเนี่ย ผมไม่ได้ฝันหรอกนะแต่แม่ผมนะี่ยมาบอกผมจริงๆตอนที่ผมเนี่ยตอนที่ผมเนี่ยคือไปเฝ้าแม่ผมแม่ผมนย่างเนี่ยผมมีภาคภูมิใจเลยนะว่าผมกระตันอยู่แม่ผมเป็นข้างซุดท้ายตอนนี้แม่ผมมีแม่ลำบากเลยนะที่นี่เขาก็เลยเล่า พระองค์นี่ก็เลยเล่าให้พวกญาติโยมีฟังบอกว่าเนี่ยไอ้ที่ทําทาไปเนี่ยคือถึงไม่ได้บงงังศพไม่ได้บงังกุลก็มันก็ไปหม,มันได้แต่เราก็เลยมานั่งคิดขึ้นมาว่ามันเป็นแรงกุศลุซึ่งพระองค์นี้นี่เขาก็ธรรมะาำเลในการทำนะแต่ตอนนี้เขาไม่สงสยัยแล้วเขาโกรธหัวบวชเลยบวชเราทำต่อโยมมัะแก่ เมื่อปี6ี